นี่คือการทดลองนะคะ เนื้อครีมที่ เราเอาไปตากแดดหนึ่งเดือนเต็มๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการที่จะทำให้รู้ไว้ว่าครีมดีให้ตายต่อให้ขวดเป็นหมื่น เป็นแสน คุณก็ไม่ควรที่จะไปตากแดดแบบทั้งวันทั้งคืนแบบนั้น เพราะว่ามันจะมีผลต่อคุณภาพเนื้อครีม อย่างเช่น เอาไว้ในรถความร้อนอะไรเงี้ยมันมีผลต่อตัวเนื้อครีมนะคะทำให้คุณภาพลดลง เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะเอาครีมไว้ในรถร้อนๆนะจ๊ะ
เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า condition ค่ะ อันแรกคือตัว
อืม
sunlight ที่มีสีเข้มสุดก็คือเราเอาเนื้อตัวยาเนี้ยไปอยู่กลางแสงแดดและก็ความร้อนค่ะ เพื่อทดสอบว่าอย่างผู้บริโภคที่เขาเก็บผลิตภัณฑ์ของเราไว้ในรถท่ามกลางแดดร้อนๆจอดอยู่กลางลานเนี้ย
อืม อืมมันจะเป็นยังไง
ใช่เนื้อตัวยาเป็นยังไง สีเปลี่ยนเนื่องจากว่าเวลาเราไปวางอะค่ะ เราเราวางด้วยเขาที่เป็นขวดใส packaging ที่เป็นใสแบบนี้
อืม อืม
ทำให้แสงแดดและก็ความร้อนเนี่ยทำปฏิกิริยากับ active
อืม
ด้านในทำให้สาร active ของเราเกิดการออกซิเดชันก็เลยทำการเปลี่ยนแปลง
แล้วอย่างนี้คือคุณภาพเหมือนเดิมไหมคะ
คุณภาพจะลดลงค่ะเนื่องจากว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงไปแล้วใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นที่มาของว่าทำไมเราถึงข้างบรรจุภัณฑ์เราต้องแจ้งว่า
อืม ซีเรียสกับบรรจุภัณฑ์อืม
ห้ามจัดเก็บใน ที่ร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัว
อืมอืม
oven ค่ะ ก็คือจัดเก็บในอุณหภูมิ
อืม
ห้าสิบ องศาเป็นเวลา หนึ่ง เดือน
อืม
ค่ะ อันนี้ก็เพื่อดูว่าเนื้อตัวยามีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน ก็พบว่าความร้อนก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เนื้อตัวยาเนี่ย
เนื้อยาเสียเปลี่ยน
เกิดการเปลี่ยนแปลงของสีเข้มขึ้นค่ะ
อืม
แต่ว่าก็จะไม่ได้ต่างจากเดิมมาก อันนี้ก็จะเป็นพวกตัว control อุณหภูมิห้องค่ะ แล้วก็ในตู้เย็น
อืม
อ่า อันนี้ก็คือยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง
อันนี้แพ็กเกจเก่าเรา คือเราจะเรียกเนื้อครีมว่าตัวยานะคะ ในส่วนของ อาร์ ดี เนาะ ทีนี้ในส่วนของแพ็กเกจต่างๆ เราก็เลยต้องค่อนข้างซีเรียสในส่วนของการเลือกคัดสรรแพ็กเกจที่สามารถที่จะแบบกักเก็บอุณหภูมิ ป้องกันป้องกันความร้อนแสงแดดได้และอีกอย่างหนึ่งก็พวกแบบอากาศด้วยใช่ไหมคะเนี่ยค่อนข้างซีเรียสเพราะฉะนั้นแพ็กเกจสำคัญนะหลายๆคนถึงได้บอกไงแพ็กเกจอีฟทำไมสวยจังเลย ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะคะ มันต้องปลอดภัยด้วย เพื่อที่จะแบบเพื่อที่จะรักษาคุณภาพของตัวเนื้อครีมไฮยานี่นะทุกคนรอใช้มันดีมากเลย